ไปเลยเนาะ น้ำใจจากนครปฐมครับ จากอู่สมไซเทอร์โบครับมาแล้วพี่น้องมาถึงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับช่วยพี่น้องน้ำท่วมครับ
เอออันอันครับ
นี่ครับ
อ่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหมู่ของเฮาน่ะ ที่อยู่ระหว่างกรรมการหมู่แปดเด้อ ให้ออกมาครับ มาแพ็คของช่วยกัน ว่าแพ็คเอาลูกก่อนเก็บไว้ก่อนมือมือก็แพ็ค เพราะว่าของไงมันเว้นมันน้อยมันคนมาแพ็คมา ครับออกมาออกมาเลยครับมาช่วยกัน เพิ่นก็ไปนั่งอยู่บ้านเพิ่นอยู่นี่
ตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้องมาถึงตอนเที่ยงครับ
เอามาเอามาเอาเขามาได้เลยครับ มาช่วยกันเก็บตัวก่อน ครับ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 
มาจากสมไซเทอร์โบครับ
ครับกับบอกห้องมันมันอยู่ มาลงทางกัน
มาจากสมไซเทอร์โบครับพี่น้องนครปฐมเลยนะครับนี่
เออ มันหลายคัน เออนั่นแหละ ให้คนมาลงช่วยกันหลายๆออกมามามาช่วยกันครับมันมาหลายคันนี่เป็นสิบคนนะ มันเวลานั่นดอกอยากให้ไม่ได้ไปเว้นฝนตกมามันยากไหมเนี่ย
ตอนนี้ลงที่ วัดหลวงพ่อองค์ตื้อครับ
ว่าขึ้นขึ้นฝนตกมันยาก
มาแล้วพี่น้อง
ก็มาหาเมื่อกี้นี่
ก็
อยู่ในบ้านไปเลยว่านอนอยู่ในบ้านผมไปบอกเขาเจ้าบ้านลงได้คือ เรื่องน้ำท่วมนี่ละมันยากหลาย ทางอำเภอกันเร่งมา ถอยมาจะว่าแพงมันไม่แพงดอกเอาลงลงก่อนของย่านฝนตก เออย่านฝนตกนี่ไม่ย่านนั้น ของมันหลายหลายคันรถเนี่ย
โอ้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 
ถอยมาเลยครับถอยมาเลย เบิ่งเด้อเบิ่งรถเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ด้านบนด้านบน
อันนี้บ่บ่บ่จะเอาลงทุกคนช่วยกันทุกคนฝนมามันย่านเลยนี่ เออย่านฝนมานี่ขึ้นมานี่ ครับครับ
มาประมาณ
เออเอาเอาลงช่วยกันรถ
เออ
คนมาหลายลงช่วยกันไปรถไม่ต้องขานั่นตอนนี้เอาไปเลย เออ นั่นน่ะเอาลงเอาลงแอบแอบนิดหน่อย ของทั่วไปเอาลงทีเนี่ยมึงเบิ่งช่วยกันเนี่ยลงอยู่เลย
นี่น้อง
เออบ่บ่เป็นเสื้อผ้า เอาของอ่าไอ้ไอ้กองกองเอาไว้เอาไว้นี่เอาไว้เอาไว้นี่เลยเออยัดไปทัน
แล้วก็น้ำมีอะไรมากมายครับ
ปืนเขาเขามาเถอะ
จากพี่น้องนครปฐมครับ
เออเอาเข้าไปเลยครับ ต้องให้เอาไปเลย เป็นยังเอาเขาลงไปหันรถพอมันหยุด พูดเลย แพ้มือมันมีประแพ้ของมันหลายเอาลงของก่อนเอาลงลง ว่าแอบไปหนีมันหลายนะหลายเอาแอบไปพูดพูดพูดหลีกครับแอบไหมเออหันละ ไปไปพูดไปพูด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 ไปพูดบอกละ
อ่าเนาะ นี่มาเป็นสิบรอบตอนนี้ก็ แบ่งกันไปแจกนะเพราะว่าฝนจะตกครับ ทีมงานนครปฐมครับ ตอนนี้รอเหล็กค้ำฝาท้ายครับเพื่อจะขนของลงครับพี่น้อง ตั้งใจครับพี่น้อง รถบรรทุกสายบุญครับ จากนครปฐม
ครับครับครับ ถึงของท่านก่อน ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายครับเด้อ เบื้องกล้องเบื้องกล้องเบื้องกล้องทำแล้วแล้วยังหรอก
ขนของช่วยกันครับตอนนี้
มาพี่มาพี่มาพี่
ถ่ายคลิปด้วยเอา
อ่า
เอาเครื่องตัวนี้ถ่าย
เอาระบว่าดอกถึงเวลาแถวละละเนี่ยกับพูดมาเลย เอากลับไปพูด ส่ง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 กันไป เออ เอาเลี้ยงกันไปเลย เลี้ยงดีเยอะเลี้ยงดีๆ ไปเบิ้งไปเบิ้งเลยไปเบิ้งเลย เนี่ยหรอก มันมันบ่แม่นเขาหวงดอก แต่เจ้าเอาพื้นมันอย่างไร เก่าจะมาบอกให้กัน เขาตัวมันว่าคืออะไรเจ็บเจ๊ทั้งอายเลย นั่นบ่ล่ะเขาให้เกียรติทุกคนแล้วกันอยู่เอออะไรก็ค่อยบอกค่อยจากัน เออ
นะ
อันนี้อะไรครับนี่
อิหยัง
อันนี้ไม่หนัง ของจำด้วยบอกอันอื่นบอกอย่ามานี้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 ก่อนวางมานี้เลยครับเอาไปบันทึกมันเรียกว่าบันทึกบันบัน ไปแล้วแพ็คไปง่าย แยกส่วนเอาไว้ ไม่หยังนี่ไม่หยัง เอามาพี่มาพี่ไม่เขามานี่เออแอบไปนี่ อะไร ไป เนี่ยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เออไว้เนี่ย ตรงนี้ของครับตรงนี้เอาไว้ไว้แพ็คทีหลังเออมันง่ายง่าย พาไปพุ่นพาไปพุ่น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  พาไปพุ่นพาไปพุ่น
นู่นค่ะ ตรงตรงตรงที่มีตรงที่พระยืนอยู่อะค่ะ
ของเป็นเสด็จก็ไม่ดีแล้วพาขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะช่องนั้นแหละ ถอย ค่ะถอยเลยถอยไปเลยก็ได้
เออนั่นแหละ นี่แหละ เป็นเรื่องบวาดอกทุกคนทุกคนมันต้องใจจริงมาซอยซอยกันทีหลัง ก็เห็นความช่วยเหลือมันก็ดีใจมันก็เลยเร็วเร็ว ฝนฟ้ากับสีมาเนี่ยแหละมันยากอะ แต่ฝนตกเปียกไปโอ้ยังยากเยอะ เอาเอาไปไว้ผลปลาขึ้นเรื่องพุ่นขึ้นเรื่องพุ่นเออขึ้นเรื่องพุ่นเลย ขึ้นเรื่องขึ้นเรื่องขึ้นเรื่องเอาผ้าพวกผ้าพวกนั้นขึ้นไปเรื่องพุ่น พวกผ้าทรงผ้าห่ม เอาขึ้นเรื่องเรื่องข้างบนเด้อ เทียนเทียนเอาขึ้นไปพุ่นเทียนขึ้นไปพุ่นเอาขึ้นพุ่นเทียนไปพุ่น เทียนเอาไปเทียนเอาเทียนเอาขึ้นไปพุ่นเทียนไปพุ่น เทียนขึ้นไปอาสมมันอ่ะ รับรับเนี่ยตัวตัวตัวใจ รับเทียนไปไว้ตรงพุ่นก่อนอย่างเงี้ยออกไปที่หัก เสื้อผ้าไว้นี่ไว้นี่กันเนี่ย อย่าไปเกาเป็นตัวนะไอ้บ้านซื้อไฟอยู่แบบไม่สนที่โต๊ะ เอาไว้นอกไร เออ ได้ได้ด้วย เขียนเขียนเขียนเอาขึ้นไปเลยเอาเราขึ้นไปแล้วเขียนเอามันจะหัก เออรับรับขึ้นไปรับขึ้นไปขึ้นไปเนี่ย เขียนมันจะหักเออ อะไร